ครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ โดยช่างใหญ่ที่ร้านช่างเก่งนะครับ กำลังจะเผาปีกนก เดี๋ยว อันนี้ปีกนกนกยังครับเนี่ย
เป็นรถไอ้วีโก้ครับ
แม่นบ่
ยังไงครับ
บ่แม่นนกเขาแมวบ่
รถคอแมว
ฮะ <laughs> โอ้ ถ้าปีกนกว่าปีกแง่กันดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย ตั้งสี่เนี่ยเจ้าของรถนี่เฮ็ดเองบ่ได้เด้เนี่ย เบิ่งแล้วเฮ็ดยากเป็นตานาย ช่าง
เดี๋ยวนะครับ
ทำไม ต้องเผาปีกนก
มันอาจรุดออกยาก
ว่าผมนึกว่าเผาปีกนกเอาไปแก้มเหล้าอีกเย็นนี้
ครับผม ว่าจะผัดเผ็ดสักหน่อย
<laughs> ลูกพี่บอกว่าจะเอาปีกนกไปผัดเผ็ด ผัดกะเพราเดี๋ยว ทำไมต้องตอกมันอ่ะ
เราให้มัน
อะ
เอาให้มันตอกง่ายครับ
โอเคเผามันออกง่ายครับ อันนี้มีสูตรออกแล้วครับพี่น้อง
โอเค
นี่เอาน้ำมามอดไฟไหม
เอาน้ำมามอดไฟ
เออเอาน้ำมาดับไฟโอ้ย
เอาน้ำมามอด
อย่างนี้แหละมันอยู่อีสานนานพี่น้อง แล้วก็ไอ้นนก็ไปกระป๋องน้ำมันเบนซินเอาไปไกลๆเด้อหน่อยอย่ามาใกล้เนี่ยเอามาไกลๆหน่อย
เอาเดี๋ยว
เอาน้ำมาดับเร็วน้ำมาดับเร็ว อันตราย โอ้ ปาด ใส่คอนเวิร์ตยี่ห้อยังวะฮะ สุดยอดขนาดสุดยอดขนาดสร้างเข้าเนี่ย นี่แหละครับของเฮ็ดยากๆมาหาสร้างเก่งนี่ครับพี่น้อง แน่ยากๆเฮ็ดได้เบิด
ทางเก่งรับจบหมดครับ
อันนี้ปีนกบนวะนะ
ปีนกบนครับ
ปาด ทั้งบนทั้งล่างเฮ็ดได้เบิดเลยเนี่ยน้อยขนาดอีหลี อันนี้มันอุปกรณ์เชื่อมหมอน้ำว่าแม่นวะเนี่ย
ครับผม
อุปกรณ์เนี่ยมันระบบ 2 in 1 หรือว่าหลายกว่า 2 in 1
หลายกว่า 2 in 1 ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
เชื่อมหมอน้ำก็ได้
เชื่อมหมอน้ำก็ได้ลูกสารพัดครับผม
โอ้สุดยอด คอยมีความรู้ครับ